มาดูกันค่ะว่าการจัดเก็บสินค้าแบบไหนเนี่ยที่เหมาะกับธุรกิจของคุณ เพราะการทำธุรกิจเนี่ยจะต้องมีคลังสินค้าเอาไว้เก็บสินค้าก่อนที่จะส่งไปให้กับลูกค้าใช่ไหมล่ะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังต้องมีระบบจัดเก็บสินค้าที่เหมาะกับลักษณะของสินค้าด้วย เพราะที่ shipspace Fulfillment เรามีระบบการจัดเก็บสินค้า 3 รูปแบบ แบบที่ 1 FIFO First in First out หมายถึงเข้าก่อนออกก่อน คือการหยิบสินค้าที่นำเข้าคลังมาก่อน จัดส่งออกไปก่อน ซึ่งเหมาะกับร้านค้าที่ขายสินค้าที่มีวันหมดอายุทำให้ลดปัญหาสินค้าเสื่อมสภาพจากการเก็บนั่นเอง แบบที่ 2 FEFO First Expire Date First Out คือการจัดวางสินค้าตามวันหมดอายุ เหมือนกับร้านค้าสะดวกซื้อ เอาของที่จะหมดอายุมาวางไว้ข้างหน้า เพื่อให้ลูกค้าหยิบก่อนนั่นแหละค่ะ และแบบที่ 3 LIFO Last in First Out คือการหยิบสินค้าที่เก็บเข้าคลังหลังสุดออกมาก่อน จะเหมาะกับสินค้าที่มีวงจรชีวิตสั้นๆ เช่น เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า สรุปแล้วนะคะ การจัดเก็บสินค้าทั้ง 3 แบบต่างก็เหมาะกันคนละแบบ ถ้าสินค้าของคุณเนี่ยเป็นสกินแคร์หรือเครื่องสำอาง ก็คงจะไม่ถูกใช่ไหมล่ะคะ หากคุณเป็นร้านค้าที่ไม่อยากเสียเวลาในการจัดการร้านค้าเองแล้วล่ะก็ ลองให้ทีมผู้จัดการคลังสินค้าส่วนตัวของ shipspace จัดการให้อย่างมืออาชีพ หมดกังวลเรื่องปัญหาหลังบ้านไปได้เลยค่ะ เพราะเราดูแลทำแทนคุณทุกขั้นตอนค่ะ